อย่าเลื่อนผ่านถ้าคุณกำลังหาที่ดินในย่านนี้บางเตยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี แปลงนี้เป็นอีกแปลงที่สวยๆ การเดินทางเข้าออกก็สะดวก ถนนกว้างๆ ถนนคอนกรีตหน้าที่ดิน ที่ถมให้เรียบร้อยแล้ว ถนนคอนกรีตรถยนต์สวนเลนได้สะดวก ไฟฟ้าอยู่หน้าที่ดินอยู่ในเขตชุมชน บรรยากาศสงบเหมาะสำหรับเปิดร้านค้าห้องพักโกดังที่อยู่อาศัย และเหมาะสำหรับนายทุนที่ต้องการซื้อไว้เก็งกำไร สถานที่ใกล้เคียงและสิ่งอำนวยความสะดวก บริษัทปิยกิจวิศวกรรมจำกัด 200 เมตร มหาลัยชินวัตร 2.2 กิโลเมตร CP แรมเซเว่นลาดหลุมแก้ว 5.3 กิโลเมตร คาเฟ่ปิ่นฟ้าฟาร์ม 6.6 กิโลเมตร สถานีตำรวจคูบางหลวง 3.4 กิโลเมตร โรงพยาบาลลาดหลุมแก้ว 11 กิโลเมตร โรงพยาบาลปทุมธานี 16 กิโลเมตร แมคโครปทุมธานี 17 กิโลเมตร โกลบอลเฮาส์ปทุมธานี 19 กิโลเมตร ตลาดอิงน้ำสามโคก 19 กิโลเมตร ตลาดโรงเกลือท้ายเกาะปทุมธานี 12 กิโลเมตร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต 35 กิโลเมตร และอื่นๆ พื้นที่ 1 ไร่โฉนด 2 ฉบับ ฉบับละ 200 ตารางวา ราคาเจ้าของขายเอง 2,590,000 เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงโฉนดไม่ติดภาระพร้อมนัดโอน หากสนใจเข้ามาดูที่ดินจริง กรุณาติดต่อคุณโย โทร 0861239951 เบอร์แอดไลน์ได้ครับทักมาว่า สนใจที่สามโคก ขายที่ดินสามโคกปทุมธานีนึกถึงที่ดินนึกถึงเราที่ดินแบ่งขายสดผ่อนภาคกลาง คุณโยครับผม